สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวหมู่บ้านที่อยู่ ติดกับชายแดนของพม่านะครับของอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนั่นก็คือหมู่บ้านอีต่องครับ หมู่บ้านอีต่องเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ในอดีตเคยเป็นเหมืองแร่ที่รุ่งเรืองแต่เมื่อเวลาผ่านไปสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือเรื่องราวและผู้คน จนปัจจุบันนี้กลายเป็นหมู่บ้านยอดฮิตที่ใครๆต่างก็มาอยากมาเยี่ยมชมความงดงามทางประวัติศาสตร์และสัมผัสความสโนว์ไลท์สักครั้งหนึ่งในชีวิต แถมยังเป็นหมู่บ้านที่มีหมอกปกคลุมในทุกๆช่วง ยิ่งในฤดูฝนและฤดูหนาวก็จะมีหมอกหนาอากาศเย็นสบายทั้งปีครับ พูดขนาดนี้ก็อยากจะมาเที่ยวแล้วใช่ไหมล่ะครับ มาถึงหมู่บ้านอีต่องครับสิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือต้องหาที่พักก่อนครับมีโฮมสเตย์ให้เลือกมากมายนะครับถ้าอยากได้โฮมสเตย์สวยๆก็ต้องอยู่ ทางด้านริมสระนะครับที่หันหน้าออกสระน้ำซึ่งเป็นไฮไลท์ของหมู่บ้าน ก็จะได้บรรยากาศยามเช้าๆเห็นหมอกแล้วก็มองเห็นสระนะครับในช่วงเวลาตอนเช้าได้สะดวกครับเมื่อได้จุดที่พักนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาเดินสำรวจเหมืองปิล็อกกันครับ เหมืองปิล็อกนี่อยู่ภายในหมู่บ้านอีต่องเลยครับมีร่องรอยทางประวัติศาสตร์ทิ้งไว้ให้ดูมากมายหนึ่งในนั้นก็คือเหมืองปิล็อกเป็นสถานที่ที่ทำเหมืองในอดีตของคนในหมู่บ้านพอเวลาผ่านไปไม่มีการทำเหมืองก็จะถูกทิ้งร้างกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของหมู่บ้านอีต่อง ภายในมีเครื่องมือซึ่งเป็นซากรกเก่านะครับมีสนิมขึ้นเครอะแล้วใช้การไม่ได้นะครับแต่ทิ้งเอาไว้ดูต่างหน้าว่านี่คืออุปกรณ์ในการทำเหมืองแร่ในสมัยนั้นแล้วก็มีอาคารเก่าที่ถูกทิ้งไว้เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่า ยุครุ่งเรืองของการทำเหมืองแร่เลยบอกว่าดูคลาสสิกถ่ายรูปออกมา กันแบบเท่ๆได้เลยทีเดียวครับ นอกจากนี้รอบๆเหมืองพิล็อกยังเต็มไปด้วยธรรมชาติแสนสดชื่นมีภูเขาโอบล้อมและมีบ่อน้ำใสที่ดูแล้วสดชื่นมากๆครับ แถมยังมีบ่อปลาคาร์ฟว่ายนะครับบอกกันได้เลยว่า ฟินไปเลยจริงๆครับจำนวนปลาคาร์ฟที่เยอะมากๆตัวโตๆหาดูได้ไม่ยากครับ ก่อนเพื่อนๆจะชมคลิปต่อไปรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับ
โอ้น่ารักทุกตัวเลย น่ารักทุกตัวเลย โอ้ โอ้น่ารักทุกตัวเลย โอ้ น่ารักมาก อยู่ด้านหน้าเป็นสระน้ำเลยครับ สระน้ำของหมู่บ้าน อีต่องครับ ก็ นี่คือตะเกียงของพม่าครับ เขาจะทำขาย ชุดละ 40 บาทพร้อมเทียนครับ ที่เทียนอยู่ด้านใน ก็น่ารักดีครับ เลยอุดหนุน เขาหน่อยหนึ่งครับ <laughs> ชิ้นหนึ่ง
ห้องพักของเราคืนนี้ครับเป็นโฮมสเตย์นะครับชั้นล่างอยู่ติดริมสระน้ำเลยครับ สภาพภายในห้องก็มีเครื่อง
ที่พักของเราคืนนี้ครับ
อำนวยความสะดวกครบครับมี
เป็นโฮมสเตย์
ที่ชอบมากๆคือไฟหัวเตียงนะครับ
นั่งเฝ้าเลยใช่ไหม น่ารักมากเลยนะเราอ่ะ นอนเลยนอนเฝ้าเลย สุดยอดมาก
มาถึงอีกจุดหนึ่งของหมู่บ้านก็คือสระน้ำกลางหมู่บ้านอีต่องครับไฮไลท์ที่โดดเด่นของบ้านอีต่องก็หนีไม่พ้นสระน้ำกลางหมู่บ้านนี่แหละครับเรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ใครๆก็ต้องมาถ่ายรูปหรือเดินเล่นชิลๆสระน้ำนี้อยู่หน้าหมู่บ้านติดกับลานจอดรถเลยครับเพียงแค่เดินเข้ามาก็สัมผัสได้ถึงความสดชื่นของสระน้ำขนาดใหญ่ โดยสระน้ำจะมีทางเดินยาว เคียงข้างสระน้ำและมีที่พักต่างๆปลูกติดกันเป็นริมน้ำนะครับ บรรยากาศก็คือ เย็นสบายสโลว์ไลฟ์มากๆสถานที่สามารถเดินเล่นได้ทุกช่วงเวลาอีกทั้งในสระน้ำยังมีปลาตัวน้อยๆมากมายเราก็สามารถให้อาหารปลากันตรงนี้ได้เลยครับ มาต่อกันที่สะพานเหมืองแร่ครับเป็นสะพานไม้เก่าแก่ที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2482 ครับ ตั้งอยู่ใกล้ๆกับสะพานป้ายไม้บริเวณทางเข้าหมู่บ้านครับลักษณะเป็นสะพานไม้เล็กๆถูกอ้อมล้อมไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าดูแล้วกลมกลืนกับธรรมชาติสุดๆสามารถเดินมาถ่ายรูปชิลๆ
หมอกตามภาษาของยอดเขาครับ
ได้เลยครับเรียกว่าเป็นจุดเช็คอิน
นี่เราอยู่ยอดเขาเลย
จุดแรกๆของหมู่บ้านอีต่องครับผม
เมื่อวานนี้เขาขับ
จุดน่าสนใจอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือสะพานป้ายไม้ครับ ซึ่งอยู่ติดติดกันเลยกับสระน้ำครับ เรามาเริ่มเช็คอินบ้านอีต่องจุดนี้กันได้อย่างฟินและมีถ่ายรูปได้อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวครับเป็นสะพานข้ามสระ ตั้งอยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านสองฝั่งทางของสะพานมีป้ายไม้เป็นสัญลักษณ์ที่ใครมา ต่างทิ้งร่องรอยและความทรงจำไว้ที่แห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นสะพานที่เต็มไปด้วยเรื่องราวดังนั้นใครที่มาแล้วอย่าลืมซื้อแผ่น ป้ายไม้และเขียนข้อความบอกว่าครั้งหนึ่งเราเคยเดินทางมาแล้วห้ามพลาดถ่ายรูปเก๋ๆคู่กับแผ่นป้ายด้วยนะครับ นอกจากนี้บนสะพานยังมีจุดชมวิวที่สวยงามมากๆจากสะพานมองเห็นสระน้ำขนาดใหญ่ถูกขนาบกลางธรรมชาติและบ้านเรือนต่างๆบอกว่าได้เลยครับว่าถ่ายรูปสวยมากจริงๆครับ ตื่นเช้ามาก็เดินชมบรรยากาศรอบๆหมู่บ้านครับก็ฟินกับความ สวยงามในยามเช้า มีหมอกบ้างในวันที่ผมมานี้หมอกไม่หนามากด้านหน้าหมู่บ้านแต่ข้อพอจะสัมผัสของหมอกได้บ้างครับในไอเย็นของหมอกช่วยทำให้หมู่บ้านนี้มีมนต์เสน่ห์นะครับน่ามาเที่ยวนะครับ เมื่อเดินดูรอบหมู่บ้านต่างๆแล้วก็มาจบที่สะพานไม้ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์จุดที่น่าถ่ายรูปสวยที่สุดจุดนี้กันเลยทีเดียวครับ ต่อจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ประกาศนะครับเชิญชวนคนที่จะไปเที่ยวนะครับซึ่งมีรถ โฟร์วิลนะครับพาไปเที่ยวเนินช้างศึกนะครับพาไปเที่ยวน้ำตกจ๊อกกระดิ่น ประกาศรวมตัวกันแล้วก็ ขับรถผมก็ได้เป็นผู้หนึ่งนะครับได้ อาศัยรถ ของ ทางหมู่บ้านที่เขาจัดให้นำเที่ยวนะครับ จุดแรกที่ทางผมได้ออกเดินทางมาเที่ยวเลยก็คือ เนินช้างศึกครับ จุดชมวิวเนินช้างศึกนะครับ ใครมานอนค้างที่บ้านอีต่องตื่นเช้ามาก็ต้องมาชมวิวเนินช้างศึก
กองร้อยลาดตระเวนชายแดน
เพราะเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและหมอกที่สวยที่สุดของจังหวัดกาญจนบุรีเลยทีเดียววันที่ผมมามีหมอกให้ชมได้อย่างหนาตาเลยทีเดียวครับ
104
มองไปด้านล่างหมอกปกคลุมแทบจะไม่เห็นเห็นได้แค่เนินช้างศึกเท่านั้นครับ ซึ่งการเดินทางมานั้นแนะนำว่าต้องอาศัยรถพี่ๆที่หมู่บ้านเขานี่แหละครับเพราะว่าทางขึ้นมาค่อนข้างยากลำบากครับ มีต้องคนขับก็ต้องมีความชำนาญมากๆในการขับขึ้นมาด้วยครับไม่นั้นก็จะเกิดอันตรายได้อันที่สวยงามมากๆถ้าใครไปช่วงฤดูฝนฤดูหนาวก็จะเจอทะเลหมอกแทนซึ่งหมอกที่นี่หนาปกคลุมไปทั่วทุกทิศแถมอากาศเย็นหนาวสุดๆบรรยากาศแบบนี้ก็ฟินไปอีกแบบเหมือนกันนะครับ
เข้ากันเลย
จุดต่อมานะครับก็คือ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิครับ ขึ้นไปบนเนินเขานะครับก็จะพบกับจุดชมวิวแล้วก็มีลานกางเต็นท์สามารถกางเต็นท์ได้ครับที่นี่แล้วก็ที่สวยงามยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีบ้านทาซานนะครับมีบ้านบนต้นไม้
จำกัด จำนวนจระไม่เกิน 5 คน
เดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆไปชมบ้านบนต้นไม้กันนะครับไปกันเลยครับ
โอ้มีตาซาน5 6ด้วยเนาะ อยู่ไหนก็ไม่รู้ ครับ ชั้นบน อ้าวล็อกกุญแจเข้าในบ้านไม่ได้ <laughs> กุญแจล็อก ดูวิวมุมสูงจากบ้านตาซาน หลังกลับแล้วครับ ก็ล็อกไม่เข้า
จุดต่อมาในการเดินทางครั้งนี้ก็คือน้ำตกเจาะกระดิ่นครับ ออกจากหมู่บ้านมาเที่ยวธรรมชาติที่นี่น้ำตกเจาะกระดิ่นน้ำตกสุดอลัง ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเป็นน้ำตกชั้นเดียวที่ไหลฟุ้งละอองสีขาว
มีแค่นี้ สูง 34 เมตร
ผ่านซอกหินผาไหลลงมารวมเป็นสระน้ำสีเขียวมรกตนะครับ
หินเนาะ
เดินมาสัมผัสได้ถึงละอองเย็นสดชื่นจากสายน้ำและได้ดูด สูดอากาศบริสุทธิ์จากธรรมชาติมุมไฮไลท์ที่ต้องถ่ายรูปก็คือโขดหินไปยืนอยู่บนที่นั้นและได้ฉากหลังเป็นหน้าผาพร้อมภาพน้ำตก นะครับ บอกได้เลยว่าสวยปังมากๆ ส่วนการเดินทางมาที่น้ำตกก็ใช้เวลาราวๆประมาณ 10 นาทีถ้าจากหมู่บ้านอีต่องนะครับ ครับ ตอนนี้อยู่ที่น้ำตกจ๊อกกระดิ่น อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ ภาพน้ำตกก็สูงประมาณ 3.4 เมตร หน้าผาหิน ตกลงมาครับ บรรยากาศรวมๆของ คนที่มาเล่นน้ำตกนะครับ เราลงไปแช่เท้ากันครับ เราก็ไปบ้างครับ เราก็เดินอยู่หน้าน้ำตกแบบนี้เลยครับ เย็นชื่นใจจริงๆครับโอ้โหเดินมา มองเห็นน้ำ เดิน กระเด็นมาถึงนี่เลยครับ
นี่แต่ตัวนะ มันจะว่ายน้ำได้ แต่ว่ายน้ำได้
อ๋อนี่ของพม่า
อ๋อ
ใช่ครับทหารพม่าอยู่
อ๋อ
โอเค
เขตนี้เป็นเขตของเราหมดเลย
โอเค
อ๋อโอเค
เราขึ้นไปบนเนี่ย เราสูงกว่าฮอนะฮอบินต่ำกว่าเรา
อ๋อ
เหรอ
บางครั้งมันมีฮอบินลาดตระเวนอยู่
ต่ำกว่าเรา แต่ว่าแบบ สูงมาก
ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตามมาตลอด จนจบคลิปนะครับ ขอรบกวนเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับผม